ข้าลูกเสือเชื้อไทยใจเคารพขอน้อมนบบาทบงพระทรงสีพระ,สสพระบาทมงกุฎกล่าวจอมเมาลีทรงปราณีก่อเกือลูกเสือมา ทรงอุตสาอบรมบ่มนิสัยให้มีใจรักชาติศาสตร์สนาทรงสั่งสอนสรรพกิจวิทยาเป็นอาภาพของพุทธวุฒิเคราไก ดังดวงจันทร์ราทิตประสิทธิแสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบสมสมัยพระคุณนี้จะสถิตสนิทในดวงหาไทยถวยรา